ปั๊มแต่ไปใช้บริการอย่างอื่น นะครับ คราวนี้ มันอาจจะไม่มีเวลาที่จะอธิบายได้เยอะแยะ ก็เข้าสู่ในการที่กระบวนการทางผลิตเลยดีกว่าเนาะมันจะได้ง่ายขึ้น เพราะว่าทุกคนอาจจะไม่มีเวลาพอที่จะทำได้อย่างนี้ เอาสรุปง่ายๆว่ากระบวนการผลิตของเราก็คือ อันดับแรกที่ อุปกรณ์นะครับ ภาชนะสังเกตนะครับ อันนี้คือถังขยะจากโรงพยาบาลนะเรามาบัดเกลียว คือถ้าหัดทำใหม่ๆนี่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ อุปกรณ์ใหม่หรือภาชนะใหม่นะครับ เอาปี๊บน้ำมันก็ได้นะครับ ตัดปากเอาเท่านั้นเอง แรกๆหัดทำดูก่อนทำจนเกิดความชำนาญความชินซะก่อนแล้วมันจะง่าย หม้อนี่ก็จะใช้หม้ออะไรก็ได้ แต่จะให้ทนทานก็คือหม้อสแตนเลสซะหน่อย มันจะได้ทนหน่อยครับเพราะว่ามันต้องมีกรดกับมีด่างอะไรที่เข้มข้นเนี่ยมันอาจจะ ทำความเสียหายได้ง่าย ถ้าใช้เวลานานๆนะครับ ดังนั้นก็หาได้ทั่ว ๆ ไป อาจจะ หม้อ ที่ทำกับข้าวที่เราไม่ใช้แล้วนะครับไม่ควรที่จะ ถ้าทำไบโอดีเซลแล้วไม่ควรที่กลับไปประกอบอาหารอีกนะครับ ก็ขอให้ว่า ภาชนะใดก็ได้ที่สามารถ มาต้มได้นะครับ อันนี้อุปกรณ์ที่จะเห็นก็คือที่จำเป็นต้องมีพลังงานความร้อนใช้อะไรก็ได้ ถ้าเตาแก๊สนี่มันสะดวกในการที่ผมจะเอามาสาธิตเอามาจะได้สะดวกในการที่จะปิดเปิดแล้วบังคับเอาอุณหภูมิได้ง่ายนะครับ ที่เราจะทำขวดโพลีเอทิลีนสีขาวอย่างเงี้ยขาวขุ่นอย่างนี้นะครับ อย่าขวดใสๆหรือขวดแก้วนะครับ เอาขวดขนาดเนี้ย สีขาวๆขุ่นๆอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะทนความร้อนได้สูง นะครับ คราวนี้ ไอ้พายกับน้ำมันที่เราจะทำด้วย เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับว่าจะสอดคล้องยังไง หยิบได้นะครับ หยิบได้ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องเขียนนะครับ ราคาประมาณ70-80 บาทเองนะครับ
วัดความร้อนนะครับ
วัดอุณหภูมิฮะวัดอุณหภูมิเราว่าจะใช้อุณหภูมิเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันจะได้สะดวกนะครับ
ลองวัดหน่อยก็ได้
ภาชนะเครื่องชั่งน้ำหนักนี่ขอให้อยู่ประมาณสักประมาณกิโลหรือ2 กิโลพออย่าเอากิโลใหญ่ๆมาชั่งของเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะความผิดพลาดเนี่ย ตรงนี้มันจะเยอะมากนะครับ ต้องเอา ให้ต่ำๆไว้
อาจารย์ครับโทษครับอาจารย์ของดีกว่า
คราวนี้ถ้าคุณไปซื้อเครื่องตวงเนี่ยที่เป็นบิ๊กเกอร์เนี่ย ราคาก็หลายร้อยบาทนะครับ ผมจะสร้างเครื่องตวงง่ายๆนะครับ โดยคุณสมบัติของน้ำนะครับ น้ำ1 กิโลเท่ากับน้ำ1 ลิตรถูกไหมครับ ดังนั้นเราจะใช้เครื่องตวงง่ายๆ เราอาจจะหาขวด ขนาดสักลิตรลิตรครึ่งนะฮะ ใส่น้ำเข้าไปเราชั่งก่อนให้ตั้งเป็นที่ศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็เติม เราใส่น้ำไปค่อยๆเติมให้ได้1กิโลเรา mark ไว้1กิโลถ้าลิตรครึ่งแล้วก็ใส่ไปครึ่งกิโลก็ลิตรครึ่งหรืออีกส่วนหนึ่งครึ่งลิตรแล้วก็ใส่แค่ครึ่งกิโล เราได้เครื่องตวงแล้วต่อไปเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อเขาแล้วเราสามารถทำเครื่องตวงแบบง่ายๆนะครับคราวนี้เวลาภาชนะถ้าเราทำบ่อยๆนะครับบางครั้งเนี่ยเราจำเป็นต้องตวงน้ำมันทุกครั้งไหม มันยุ่งยากมันลำบากทุกครั้ง เราสามารถที่เราใช้น้ำอย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้าเราชั่งกิโลแล้วตวงใช้ที่เครื่องมือเครื่องไม้ที่เราทำมาสดๆร้อนๆเนี่ยนะก็คือเครื่องตวงเนี่ย เราอยากได้ตรงนี้สูตรตรงนี้8ลิตรแล้วก็ตวงน้ำให้ได้8ลิตรเรา mark ไว้ทำเครื่องหมายไว้ต่อไปเราจะเวลาเราทำทุกครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ประตวงทุกครั้งเราเทสามารถเทยังไงเลยก็ได้ นะครับ อะไรอีกที่จำเป็นเติมที่รถ นะครับตัดกลวยแบบง่ายๆที่เราไม่ต้องจำเป็นต้องไปซื้อ หลักๆก็มีของง่ายๆแค่นี้เองฮะอาจจะมีกระชอนลูกน้ำสักอันหนึ่งนะครับไว้กรองเศษอาหารกรองสิ่งสกปรกเล็กๆน้อยๆที่มันมากับไอ้ที่น้ำมันที่เราอาจจะสกปรกดูไม่สวยงามอ่ะก็กรองซะหน่อยนะครับ โอเคหมดแล้วนะอุปกรณ์2อย่างไม่ว่าอุปกรณ์ภาชนะที่จะมาอุ่นน้ำมันกับ ขวดที่จะทำ ปฏิกิริยาทางเคมีนะครับ คือถ้าสมมุติเรามีอันนี้ ภาชนะนี่อยู่ประมาณ10ลิตรนะครับ10ลิตร15ลิตรเราควรที่จะให้อยู่ระดับครึ่งๆก็คือประมาณ8ลิตร นะครับอันนี้เราใช้ประมาณน้ำมัน8ลิตรขวดนี้จะเหมาะสมกันพอดีเพราะว่านี่ขวดนี้10ลิตรเราจะใช้ที่ 1.5 ลิตรนะครับเดี๋ยวเราดูตามสูตรในนั้นก็ได้นะฮะ 1.5 ลิตรสูงสุดก็คือประมาณ5ลิตรมันจะเหมาะกับหม้ออีกใบหนึ่งขนาด30ลิตร หม้อขนาด50ลิตรเราจะทำที่30ลิตรเราก็จะใช้ขวดนี้คือจะสอดคล้องกันถ้า ทำขนาดถ้าหม้อขนาด120ลิตรหรือ100ลิตรเราใช้น้ำมัน80ลิตรตามสูตรนะฮะเราใช้ไอ้ขวดน้ำดื่มของเราเนี่ยที่ขนาด20ลิตรไอ้ตรงนั้นกำลังพอเหมาะพอดีต้องขวดสีขาวคุณอย่างนี้นะครับเพราะเวลาทำปฏิกิริยาจะร้อนมากเดี๋ยวมีการเทคนิคว่าจะทำยังไงว่าให้เราปลอดภัยด้วยนะครับคราวนี้เรามาดู วัตถุดิบที่เราจะมาทำ น้ำมันพืช อันดับแรกน้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชที่ควรที่จะเป็นน้ำมัน ใช้แล้วคือต้องไม่เก็บนานจนเกินไปคราวนี้ระยะนานเท่าไหร่เนี่ยผมยังบอกไม่ได้ว่า ปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นทำปฏิกิริยากับอากาศเนี่ยจะเกิดกรดไขมันอิสระเกินลักษณะการเกิดกรดไขมันอิสระเกินเนี่ยเวลาทำแล้วแทนที่จะได้ไบโอดีเซลมันจะไม่ได้นะครับ บางครั้งเนี่ยกรดไขมันอิสระเนี่ยเวลาทำแล้วจะเกิดอาการอย่างนี้ฮะจะกลายเป็นของแข็งเลยมันเหมือนเจลเลยมันเหมือนขนมเลย แข็งเลยนะฮะอันนี้คือกรดไขมันอิสระเกินตามหลักวิชาการเขาบอกเกิน 5% เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ดังนั้นการที่จะใช้น้ำมันตรงนี้ ก็ไม่ควรที่จะเก่าจนเกินไปและบางอย่างเนี่ยไม่ควรที่ไปรับซื้อจากพวกที่เขารวบรวมมาเพราะโอกาสที่จะทำให้ น้ำมันนี่จะเป็น กรดไขมันอิสระได้มากเพราะว่าเราไม่รู้แหล่งที่มาเนี่ยเข้ามาจากหลายๆแหล่งผสมกันเนี่ยมันยิ่งทำปฏิกิริยาทำให้เกิด กรดไขมันอิสระเกินมันไม่สามารถทำไบโอดีเซลได้แต่เรามีวิธีแก้นะครับแก้วิธีการนำไปใช้นะครับ อันนี้น้ำมันที่มีน้ำทำให้เกิดสบู่นะครับใครเคยทำสบู่ยังฮะเคยทำไหม มีได้เรียนทำสบู่หรือเปล่าฮะ สูตรมันจะคล้ายๆกัน ก็ไม่เป็นไรก็อันนี้เป็นพื้นฐานว่า น้ำทำให้เกิดสบู่ดังนั้นเราพยายามที่ไม่ให้มีน้ำแต่โดยหลักแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีไม่กลัวมีน้ำผสมนะครับ น้ำเนี่ยเวลาเขาเก็บน้ำมันนานๆเนี่ยโดยคุณสมบัติน้ำจะหนักกว่าน้ำมันมันจะตกตะกอนอยู่ข้างล่างนะครับก็ไม่เวลาจะเทน้ำมันที่ ก้นภาชนะเนี่ยก็อย่าเททั้งหมดเพราะอาจจะมีน้ำไปผสมทำให้เกิดขบวนการที่เกิดสบู่ได้นะครับ ใครสงสัยเรื่องน้ำมันไหมครับ
ที่บอกว่าน้ำมันไม่เก่า แต่ถ้า
ถ้ามีกลิ่น เหม็นหืน หรือสีขุ่นๆนะครับหรือกลิ่นเปรี้ยวๆอ่ะแสดงให้สันนิษฐานว่าเป็นกรดไขมันอิสระเกินนะครับถ้าใครสงสัยอาจจะต้องถามนักเคมีข้างหน้า นะครับมีนักเคมีอยู่ด้วย นะครับบางอย่างนี่ผมอธิบายทางวิชาการไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าโดยประสบการณ์ที่ทำมาเนี่ยเห็นว่าถ้าน้ำมันกรดไขมันอิสระเกินเมื่อไหร่ทำแล้วจะได้เป็นของแข็งทันทีนะครับ อันนี้เราจะมาดู วัตถุดิบอีกตัวหนึ่งคือโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟ นะครับ โซดาไฟมีฤทธิ์กัดกร่อนทางผิวหนังได้ความร้อนใครเคยเอาไปล้างห้องน้ำบ้างไหมครับ ต้องบอกเลยอย่าไปใช้เด็ดขาดที่ไปใส่ในโถส้วมนะครับเพราะที่ทำงานผม เกิดอุบัติเหตุเรื่องนี้คือพอใส่เข้าเกิดความร้อนสูงระเบิดออกมาเนี่ยหน้าตานี่เละเลยนะครับอย่าไปใส่ในห้องน้ำนะครับอันตรายถึงมันจะกัดทำความสะอาดได้ดีก็ไม่ควร ถ้าท่อถ้าส้วมตันนี่อย่าเพิ่งตกใจลองใช้น้ำหมักชีวภาพลองใส่เข้าไปดูทิ้งค้างคืนนี่อาจตอนเช้านี่อาจจะ ไหลสะดวกเลยนะครับโซดาไฟมีฤทธิ์กัดกร่อนผิวหนังไม่ควรที่สัมผัสโดยตรงหากสัมผัสต้องรีบล้าง นะครับ โซดาไฟหาซื้อได้ที่ไหนหาซื้อได้ตามร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วๆไปนะครับ ขายวัสดุก่อสร้างราคากิโลหนึ่งประมาณ 3-40 บาทประมาณถ้าซื้อปลีกเนี่ยก็โดยประมาณนะครับ ที่ใช้กับ ทาชะแลกที่ทาประตูไม้อะไรเนี่ยนะครับบอกแอลกอฮอล์เขาจะรู้จักถ้าไปบอกเมทานอลเนี่ยทีร้านค้าเขาไม่รู้จักบอกแอลกอฮอล์นะครับอันนี้กินไม่ได้นะครับ กินไม่ได้มีฤทธิ์ พูดง่ายๆคือ มีฤทธิ์ดูดซึมทางผิวหนังผู้เคยที่ใครดื่มเหล้าเนี่ยจะมีอาการแบบเดียวกันคือ ตับต้องรับพิษจากพวกสารเคมีตัวนี้นะครับไม่ควรที่สัมผัสโดยตรงพยายามหลีกเลี่ยงในการที่สัมผัสนะครับและที่สำคัญคือเขาไวไฟด้วยเขาจะติดไฟได้ง่ายดังนั้นเวลาจะประกอบ ผสมสารเคมีเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องไฟหรือใครที่จะมาทำประกายไฟให้ใกล้ๆที่เราทำเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงมันอาจจะติดไฟได้ง่ายอันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วไป ราคาก็อยู่ประมาณ ปี๊บหนึ่งบางที่อาจจะประมาณ250มีประมาณ11ลิตรแต่เขาขายเป็นกิโล โดยคุณลักษณะของแอลกอฮอล์นี่คือน้ำหนักเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ8ขีดเท่ากับ1ลิตรนะครับ ปี๊บหนึ่งประมาณ10กิโลจะอยู่ประมาณ11ลิตรนะครับใครสงสัยเรื่องอุปกรณ์ไหม วัสดุไหมครับ ไฟเกิดอุบัติเหตุที่เราจะต้องสัมผัส สารเคมีทั้งหลายเนี่ย ก็จะได้ไปล้างได้ทันนะครับ อันนี้ กระบวนการผลิตนี่ก็คือเราได้น้ำมันใช้ตามสูตรนะครับอย่างภาชนะที่เหมาะสมให้สอดคล้องกับ สูตรที่เราทำนะครับมันจะทำสะดวกและก็ง่ายนะครับ น้ำมันพืชนะครับเราจะใช้สูตรตรงนี้คือ8ลิตรนะครับ โซดาไฟเราจะใช้คือตรงนี้โซดาไฟเราจะใช้ 6% ของน้ำมันพืช นะครับแต่โดยน้ำหนัก นะครับ 6% จะขยับขึ้นลงได้เล็กน้อยนะครับไม่เป็นไรครับไม่ต้อง เป๊ะๆทีเดียว เมื่อเราทำได้บ่อยเราทำบ่อยๆครั้งเนี่ยเราจะเกิดความชำนาญเองว่าเราควรที่จะเพิ่มหรือจะลดเพราะแหล่งน้ำมันแต่ละที่นี่อาจจะไม่เท่ากันแต่จะใช้สูตรตรงนี้ได้ทุกน้ำมันทุกชนิด แต่หากว่าเรามี ได้ทำบ่อยๆเราจะเห็นการสังเกตจาก การผลิตน้ำมันเนี่ยเราจะเพิ่มหรือจะลด เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยน้ำมันเนี่ยมันมาหลายแหล่งถ้าเรามาแหล่งเดียวนี้จะไม่มีปัญหาเราจะทำสูตรนี้ ที่เราทำได้จะสม่ำเสมอจะไม่ค่อยมีปัญหา นะครับ เราจะใช้โซดาไฟที่ 6% นะครับ68 48นะครับ48กรัมแต่ผมใช้50เลยมันง่ายทำไมต้องใช้50เพราะว่ามันชั่งตวงง่ายมันชั่งง่ายเพราะว่ามันมี ไม่ต้องชั่งเศษชั่งตรง50กรัมง่ายๆนะครับครึ่งขีดอันนี้ง่ายมากเพราะว่า จะไม่ต้อง พูดง่ายๆว่าไม่ต้องเป๊ะทีเดียวเราสามารถขยับขึ้นขยับลงได้เล็กน้อยนะครับให้ทำให้แบบสบายๆ แอลกอฮอล์เราจะใช้สูตรที่ 20% ของน้ำมันพืชนะครับ 2 8 16เท่ากับ ลิตรก็6ลิตรก็6ใช่ไหมฮะคราวนี้เราก็เอาลิตร5ง่ายกว่านะครับลิตรครึ่งนี่จะง่ายดีมาลงตัวได้ง่ายก็สามารถที่จะลดลงได้แต่เพิ่มเพิ่มลดลดลงได้คราวนี้สูตรนี้คุณสามารถที่จะไปเทียบ กับปริมาตรน้ำมันที่เรามีอยู่เนี่ยคุณจะใช้สูตรไหนที่สำคัญคือต้องให้เหมาะกับภาชนะนะครับอันนี้เรามาดูตรง เราจะมา ผลิตกันละ น้ำมันพืชตามสูตรมันจะใกล้นะ น้ำประมาณ55องศาสำหรับเตาแก๊สจะสะดวกพอ55องศานี่เราจะปิดไฟเลยอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับจนถึง60แต่เราจะพยายามที่จะไม่ใช้ให้เกิน60นะครับเพราะเนื่องจากว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะระเหยตัวณอุณหภูมิประมาณ64องศานะครับ เราก็อยู่ประมาณสัก50องศาพอ55องศาแล้วปิดไฟเลยอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับจะได้ไม่เกิน64องศานะครับ หลังจากนั้นขณะที่เราอุ่นน้ำมันเราก็สามารถผสมสารเคมีได้เลยครั้งแรกเราต้อง ตวงโซดาไฟตวงแอลกอฮอล์ก่อนนะครับตามสูตรเราจะใช้ที่ลิตรครึ่งแล้วก็ ตวงไปที่ลิตรครึ่งก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็ชั่งโซดาไฟ ที่50กรัม แล้วก็ผสมไปเลยเทคนิคตรงนี้คือสำคัญตรงนี้ว่า เราไม่ควรที่จะให้ใครที่จะทำประกายไฟหรือมาติดไฟหรือจะมาสูบบุหรี่หรืออะไรใกล้ๆถ้าเราทำปริมาณมากๆเยอะๆเนี่ยมันจะเกิดไอระเหยตอนทำปฏิกิริยาเนี่ยมาโอกาสที่จะติดไฟได้ง่ายดังนั้นควรหลีกเลี่ยงคนที่จะมาทำประกายไฟหรือที่มาอยู่ใกล้ๆเรานะครับอย่าขอร้องว่าอย่ามาติดไฟอะไรใกล้ๆขณะที่เราผสมสารเคมีเนี่ยมันจะเกิดความร้อนและเกิดไอระเหยอย่างรุนแรงดังนั้นไม่ควรสูดดมและไม่ควรสัมผัส และที่สำคัญคือต้องไม่มีไฟมาอยู่ใกล้ๆนะครับเทคนิคการที่เราจะ เขย่าหรือผสมสารเคมีนี้ให้ละลายให้หมดก็คือการอาจจะพิธีเขย่าก็ได้การเขย่าก็คือเราอาจจะต้องปิดฝาให้สนิทนะครับแล้วเขย่าให้ต่ำกับระดับสายตานะครับเขย่า ค่อยๆหมุนลงไปเรื่อยๆเนี่ยจนเสียงแก๊กๆเข้าหมดแสดงว่าโซดาไฟหมดนะครับ ถ้าจับดูเนี่ยความร้อนจะสูงมากนะครับร้อนในขวดทีนิ่มเลยนะครับร้อนเป็นร้อยองศา ดังนั้นก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงในการที่สัมผัสเขา การที่เราปิดฝานี่ ไม่ใช่ว่าฝาเราอาจจะมีชำรุดก็ได้หรือปิดไม่สนิทก็ได้มันอาจจะกระเซ็นก็ได้ดังนั้นเวลาเขย่าให้ต่ำกับระดับสายตาไว้และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้ไม้กวนเทคนิคการกวนก็คือการ เราอาจจะใช้ง่ายๆ คือใช้ หมุนเหวี่ยงอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะเขากวนอันนี้ก็ปลอดภัยดีนะครับ ง่ายๆ ถ้าเราทำปริมาณเยอะๆเราเขย่าไม่ไหวเราก็ใช้ไม้กวนเขย่าอย่างนี้นะครับ ณอุณหภูมิประมาณใกล้เคียง 60 เราปิดไฟแล้วนะครับ ไฟเราไม่ใช้แล้ว พอปิดไฟปุ๊บ สารเคมีที่เราได้นี่ละลายหมด นะครับ เราเทใส่เข้าไปเลย นะครับ เทใส่ การกวนให้ผสมกันระหว่างสารเคมีกับน้ำมันเนี่ยนะครับ ความเร็วรอบมีผลในการที่จะเป็นเร็วหรือเป็นช้านะครับ ถ้าน้ำมันได้มาตรฐานไม่มีกรดไขมันอิสระเกิน ลักษณะเวลาเรากวนไปสักระยะหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 10 นาทีเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของน้ำมันจากสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยสีจะค่อยๆเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็ความหนืดก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าน้ำมันไม่ผิดปกติอะไรเนี่ยกวนไปสักระยะหนึ่ง ความเข้มก็จะลดลง สีจะเข้มขึ้นนะแต่ก็ว่าความหนืดนี่จะลดลงพอกวนสักระยะหนึ่งจะได้ ไม่เกิน 10 นาทีเนี่ย น้ำมัน ก็จะกลายเป็นสีเหมือนกาแฟดำแล้วก็ใสเหมือนน้ำปกติ จะไม่มีความหนืดแล้ว แสดงว่าปฏิกิริยานั้นเสร็จสิ้น เราปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงครึ่ง มันจะได้เป็น 2 ส่วนไบโอดีเซลใสๆจะอยู่ด้านบน กลีเซอรีนจะอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวดูนิดนึงนะฮะนี่จะอยู่ด้านล่าง นะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมงจะใสแล้วนะครับ อันเนี้ย เมื่อครั้งแรกๆเนี่ยผมเริ่มทำครั้งแรกๆเนี่ยใช้กระบวนการเนี่ยผมใส่รถวิ่งเลย บางครั้งเนี่ยไปสาธิตต่างจังหวัดน้ำมันไม่พอเนี่ย น้ำมันใสอย่างนี้ปุ๊บผมใส่วิ่งกลับเลย ก็ใช้ได้ แต่มันมีปัญหาว่าการที่ทำปฏิกิริยาของเคมีของเราเนี่ยเขาเรียกปฏิกิริยา transesterification มันเป็นการที่ทำปฏิกิริยาที่ขึ้นขึ้นลงลง ถ้าเราใช้อย่างเงี้ยโดยใช้ที่น้ำมันไม่หมดในถังนะครับ มันอาจจะก่อเกิดให้ทำให้ไส้กรองเราอุดตันได้เร็ว นะครับนี่ครับ ถ้ากระบวนการแรกเราไม่มีผ่านกระบวนการล้างเนี่ยไส้กรองเราจะตันเร็วมากเลย จะเป็นกรดไขมันอิสระเนี่ยมาเกาะเต็มเลย อาทิตย์หนึ่งเนี่ยรถวิ่งไม่ได้แล้ว น้ำมันวิ่งไม่ได้แล้ว เพราะว่ากรดไขมันอิสระไอ้กรดไขมันเนี่ยมันเกาะเต็มไปหมดเลย จริงๆตัวนี้ก็คือไบโอดีเซลแต่อยู่ในสภาพกรดไขมันนะครับ หลังจากนั้นเรามีการผ่านกระบวนการล้าง เดี๋ยวเรามีเทคนิคที่บอกว่าใช้น้ำหมักชีวภาพเนี่ยมาแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู พอหลังจากการล้างแล้วจะสังเกตว่าไส้กรองนี่เราน่ะสะอาดเลยนะครับ ไส้กรองนี่สะอาดเลย ตอนแรกผมกลัวว่าการใช้ผ่านกระบวนการล้างเนี่ยจะเพิ่มมลภาวะเพิ่มให้สิ่งแวดล้อมมากขึ้น ตอนแรกก็ฝืนใช้อยู่ แต่ก็คิดว่าคนเขาทำตามเราไม่ได้หรอกเพราะว่าจะต้องล้างไส้กรองบ่อยๆ ดังนั้นก็ต้องผ่านกระบวนการล้างแล้วน้ำมันจะสะอาดดี นะครับ เดี๋ยวเราดูขั้นตอนแรกเลยเสร็จใหม่ๆนะครับเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาที่ตกตะกอนลงมานะฮะ ถ้าเราทิ้งค้างข้ามคืนเนี่ยจะแข็งอยู่ข้างล่าง จะสะดวกกลีเซอรีนเนี่ยนะครับ นี่ค่อยค่อยตกตะกอนแล้วนะครับ ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งถึง3ชั่วโมงก็จะใส เหมือนน้ำมันธรรมดาแต่มันยังไม่บริ ปฏิกิริยาที่มันสารเคมีที่ไม่หมดในการทำปฏิกิริยาแล้วก็จะมีพวกสบู่แล้วก็พวกสารแขวนลอยที่เรามองไม่เห็นกับพวกเครื่องปรุงอาหารทั้งหลายเนี่ยอาจจะมีปนอยู่ในนี้ วิธีการก็คือผ่านกระบวนการใช้น้ำเดี๋ยวจะ อันนี้เดี๋ยวจะทำขั้นต่อไป นะครับ มีอะไรเอากลับขึ้นมาได้เราตวงให้เรียบร้อยซะก่อนก่อนที่จะใส่โซดาไฟและอีกอย่างหนึ่งการทำปฏิกิริยาเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ ของเหลวไปที่หลังเนี่ยมันอาจจะเกิดการระเบิดได้ นะครับก็เอา ไอความเข้มข้น น้อยกว่าใส่ก่อนแล้วกันนะครับ ใครจะเป็นลูกมือไหมครับเดี๋ยว ใครจะช่วยทำไหมครับ
เชิญเลยครับ
ติดไหมเอ่ย ติดแล้วนะ
ติดแล้วครับติดแล้ว
เอาไปตรงกลางดีไหมจะได้เห็นกัน
พี่นิวเล่นบ่อยนะ
ดับไฟก่อนไหมครับ
นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ40องศานะครับอุณหภูมิปกติ นะครับ เราจะอุณหภูมิประมาณ55องศา
เมื่อกี้ยังไม่รู้สึกร้อนเท่านี้เลย
นะครับ นิดครึ่ง ตัวไปเรื่อยครับใส่ไปเรื่อยๆครับเทยกสูงหน่อยก็ได้ครับ ไอเรียกกรัมเนี่ย เข้าใจตรงกันหรือเปล่าบางครั้งเนี่ยบอก50กรัมเทไปครึ่งกิโลอย่างเงี้ยมันก็ผิดแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ จะมองไม่เห็นแล้วรู้สึกจะตรงนั้นมัวๆสักนิดนึงใส่ไปครับใส่ได้อีกครับใส่ไปเลยฮะ50กรัม
อีกครับ อีกครับ นิดๆครับ
เกินแล้วออกนิดนึงออกนิดนึงครับ
เกินครับ
เทใส่นี่เลยครับ ใส่เทได้เลยครับ ขั้นตอนตรงนี้ที่บอกว่าอันตรายก็คืออย่าเอาใครทำประกายไฟถ้าทำปริมาณเยอะๆเนี่ยมันจะมีไอระเหยที่รุนแรงนะครับ ต้องหลีกเลี่ยงในการที่สัมผัสโอเค ลอง ให้สมาชิกลองจับดูฮะตอนนี้เริ่มร้อนยัง เริ่มร้อนยัง เริ่มร้อนแล้วนะเดี๋ยวจะ นะครับ
ร้อน
เริ่มร้อนนะเริ่มร้อนวิธีเทคนิคในการเขย่าเดี๋ยวผมบอกให้เขย่านะครับคือพยายามปิดฝาสนิทแล้วก็ดูว่าไม่มีรอยรั่วนะครับเขย่าให้ตามระดับสายตาอย่างนี้นะครับจนกว่าเขาจะ เสียงแก๊กๆก็จะหมดนะคุณลุงลองดูครับ เขย่าเหวี่ยงเหวี่ยงไปเรื่อยให้ระดับสายตาไว้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหวี่ยงเงี้ย ให้ต่ำระดับสายตาไว้
ไฟไหม้ตูด
เสียงแก๊กๆหมดไหมโอ้โหนี่ร้อนจีเลยนะ ขณะที่เราเขย่าน้ำมันเขย่าส่วนผสมอยู่นี่นะครับดูที่นี่ด้วยนะฮะอย่าให้เกิน เดี๋ยวเร่งไฟสักนิดนึงละลายจะหมดละ เราใกล้เคียง เดี๋ยวจะขึ้นเป็นเลขเล็กน้อยนะครับคราวนี้ถ้าอยู่ประมาณ55องศาเราปิดไฟเราไม่ใช้แล้วถ้าเราทำกรณีที่เราทำไปให้ออกจากเตาเลยนะฮะเพราะว่าการที่มี พวกถ่านอยู่เนี่ยมันอาจจะมีส่วนเล็กๆน้อยๆของ ส่วนผสมทางเคมีเนี่ยมันอาจจะติดไฟได้ง่ายถ้ามันมี รั่วลงไปมันติดไฟลุกขึ้นมาเลยนะฮะ ถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงในการสูดดมอากาศนะครับ เทสามารถเทใครพร้อมไหมฮะดูเทใส่ได้เลย
ต้องระวังอะไรบ้างฮะ
คือประกายไฟอย่างเดียวที่จะมาทำปฏิกิริยาตรงนี้
ระวังอย่าให้เข้าจมูก
นะครับ
กลิ่น ก็จะแรงมาก
ถ้าเรานั่นก็พยายามหลีกเลี่ยงในการสูดดมถ้าเราทำไปพายใหญ่ๆก็อาจจะกวนถ้าใช้สว่านนี่ยิ่งเร็วใหญ่เลยแป๊บเดียวเป็นแต่ถ้าเราใช้กวนนี่อาจจะช้าหน่อยสังเกตนะครับปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ยิ่งเราคนเร็วเท่าไหร่ยิ่งเป็น
เป็นเร็วมันขึ้นอยู่คุณสมบัติของน้ำมันด้วยถ้ากรดไขมันอิสระมันเกินมากๆหรือมีส่วนที่เป็นกรดไขมันอิสระบางส่วนเนี่ยมันอาจจะทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยช้าด้วยแล้วก็เสี่ยงดูๆแล้วเหมือนกับจะไม่เป็นสังเกตครับจากสีน้ำตาลอ่อนนะความหนืดเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ
อืม
เห็นความหนืดไหมครับ
เห็นแล้วครับ
เห็นครับ
นะครับ ถ้ากรณีที่กรดไขมันอิสระเกินเนี่ยมันยิ่งกวนเนี่ยมันยิ่งเหนียวยิ่งข้นนะครับกวนแล้วครับ
สามารถใส่ไอ สารผสมเพิ่มได้ไหมฮะแก้
เราจะทำสูตรนี้เราไม่ต้องไปแก้ไม่ต้องแก้นะฮะ
ถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็น
ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าสูตรนี้ใช้น้ำมันทุกชนิดเป็นหมดเราสามารถใช้น้ำมัน จากไขสัตว์ก็ได้ไม่ว่าน้ำมันเป็ดน้ำมันไก่น้ำมันหมูน้ำมันวัวไขมันวัวที่เขาตักทิ้งเนี่ยก็สามารถที่จะมาใช้ได้ นะครับ เนี่ยถ้ากรณีที่มันจะเสียเนี่ยมันจะข้นอย่างเงี้ยยิ่งกวนยิ่งข้นแต่ถ้า น้ำมันที่มีคุณภาพที่มาตรฐานได้เนี่ยพอกวนแล้วมันจะค่อยกลับจากความข้นหนืดมากๆเนี่ยมันก็จะลดลงลดลงลดลง
เป็นน้ำเหรอ
เป็นน้ำจนใสและสีเหมือนกาแฟดำ เนี่ยกรดไขมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เสียฮะเดี๋ยวดูก่อน
อันนี้ถือว่าเสียแล้วครับ
เดี๋ยวกวนสักระยะนึง
คนไปเรื่อยๆก่อน10 นาที
ครับ ถ้ามันแก้กับสีมันเริ่มขึ้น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 แสดงว่าใช้ได้ นะครับ
คนน้ำมัน
เริ่มเข้มแล้ว
เนื้อน้ำมันนี่เสี่ยงๆนิดๆถ้าน้ำมันที่ดีๆเนี่ยมันกวนปุ๊บจะสีเปลี่ยนเร็วแล้วก็
เริ่มเข้มแล้ว
เกิดการสุ่มเสี่ยงนะครับนี้
แต่น่าจะเป็นได้ใช้ได้
เอาแก้วมา
เข้มแล้ว
ตักส่งคนละแก้วละแก้ว
ละนิดละนิด เริ่มเป็นผลแล้ว
มันจะได้ วิ่งเร็วเหมือนน้ำมันเครื่อง
นี่มันก็เข้มแล้วนะครับสี
สีเข้มเลยครับเริ่มใสเนาะ
เริ่มเข้มขึ้น
กวนให้เป็นสีดำโดยหลักวิชาการถ้าใครเรียนศึกษามานะครับต้องขออภัยนิดนึงการกวนให้กวน1 ชั่วโมงกวนกวนหยุดหยุดกวนกวนหยุดหยุด1 ชั่วโมงแต่ผมทำในผมกวนแค่ถ้าปฏิกิริยาเขาเสร็จสิ้นถือว่าจบไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วปล่อยเขาทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงก็จะตกตะกอน ใสนะครับเดี๋ยวกวนให้เป็นสีดำไปเลยนะครับ
อ๋อถ้าไปไทยก็เสือใบดีๆ
ถ้าเป็นน้ำมันใหม่ๆนะมันกวนปุ๊บจะเป็นเลยมันจะไม่ลักษณะจะไม่ ข้นขนาดนี้สีเริ่มเปลี่ยนนะครับ
ถ้าลองแรก
คราวนี้ปฏิกิริยาเริ่มเร็วนะฮะจากที่เป็นสีเข้มๆเนี่ยตอนนี้เริ่มที่จะ ใสแล้วนะมันจะสีออกดำเหมือนกาแฟดำแล้วจะออกใสๆ
ๆถ้าลอง
ถามครับ
เยี่ยมเลยครับ
อันนี้ขั้นตอนแรกอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะบางครั้งผมไปต่างจังหวัดเนี่ยถ้าใช้หมดครั้งเดียวก็ไม่มีปัญหา2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงถ้าใสแล้วลักษณะใสแล้วผมใส่รถวิ่งได้เลยแต่ถ้าไว้นานๆปฏิกิริยามันจะทวนกลับมามันจะทำให้เป็นกรดไขมันไปเกาะที่ไส้กรองตันเร็ว นะครับ
อ๋อถ้าเสร็จปั๊บใส่เลยนี่ไม่ดัง
ไม่คือถ้าใช้ให้มันหมดอย่าให้ค้างถ้าค้างแล้ว
ถ้า ใช้
ให้หมดไปเลยให้หมดเลย
ปฏิกิริยามันค้าง การที่นำไปใช้นี่สามารถใช้ได้โดยที่ ได้ทุกอัตราส่วนแต่ที่ผมใช้นี่คือระดับ 100% ผมไม่เติมน้ำมันดีเซลเลย ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยจนถึงปัจจุบันเนี่ย
แล้วรถนี้ต้องปรับอะไรยังไงไหม
เครื่องยนต์เป็นหัวฉีดหรือระบบธรรมดาครับ
ไม่ต้องปรับใช้ทดแทนโดยตรงโดยที่ไม่ต้องไปปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับคราวนี้จะมาดูคุณลักษณะพิเศษของไบโอดีเซล ไบโอดีเซลเนี่ยเราคุณลักษณะเด่นของเขามีอยู่3ตัวหลักๆนะครับประการแรกเขามีออกซิเจนอยู่ในโมเลกุลของน้ำมันประมาณ 10% มันช่วยในการเผาไหม้ได้ดีขึ้นสังเกตเลยการพอไบโอดีเซลใส่เข้าไปในปุ๊บเนี่ย มันจะมีการตอบสนองกับระบบเครื่องยนต์เราได้เร็วมากเลย นะครับตัวที่2ก็คือเขามีสารหล่อลื่น อยู่ในตัวเขาทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสมรรถนะเราลื่นขึ้นพอใส่ขับไปพอเครื่องยนต์ติดสักระยะหนึ่งเนี่ยอัตราการเร่งของความเร็วของรอบเครื่องนี่จะแรงขึ้นและก็จะเดินเรียบด้วย นะครับ แรงกว่าน้ำมันดีเซลปกติและตัวที่3คือเขาเป็นสารตัวทำละลายมันอาจจะไปทำความสะอาดกัดกร่อน ในระบบทางเดินน้ำมันเนี่ย ตอนนี้จะทำความสะอาดในระบบทางเดินน้ำมันในถังเราเนี่ย ทำให้ไส้กรองเราตันเร็วขึ้นในใช้ในระยะแรกๆนะครับ ปัญหา นอกจากกรองจะตันเร็วเนี่ยอย่างอื่นไม่มีนะฮะไม่มีผลต่อเครื่องยนต์นะครับน้ำมันเนี่ย กับมีสารหล่อลื่นเนี่ยใครเคยพาเปิดฝาสูบเครื่องยนต์มั้งครับใครเคยไหม เปิดฝาสูบเนี่ยจะเห็นอะไรอันดับแรก เขม่าตะกรันมีไหม ตะกรันแข็งๆเลยนะเหมือนกาต้มน้ำที่แข็งๆนะครับหลังจากใช้ไบโอดีเซลไปแล้วเนี่ยสิ่งพวกนี้จะหายไปหมด นะครับข้าวเมานี่จะแค่เกาะผิวหน้าดำๆเอามือเช็ดปั๊บจะเห็นเนื้อลูกสูบเลยจะไม่มีตะกันเกาะเลย
แล้วน้ำมันที่
อยู่ประมาณ 7-13% คราวนี้เราใช้แอลกอฮอล์ไปตั้ง 20% เอาไปทดแทนตรงนั้นอยู่แล้วมันก็จะได้ใกล้เคียงนะครับนอกจากคุณสมบัติที่ไม่ดีมันอาจจะได้กลีเซอรีนเยอะเกินไปเท่านั้นเองแต่ส่วนใหญ่แล้วคือใกล้เคียงกับน้ำมันที่เราจะได้แต่ปัญหาอยู่ว่าเราสามารถเก็บทุกเม็ดของน้ำมันพืชที่ได้หรือเปล่าเวลาขบวนการผลิตเนี่ยถ้าเราเก็บมาไม่หมดเนี่ยส่วนที่มันมีรอยอยู่หน้าด้านหน้าเนี่ยหรือขบวนการผลิตที่เราไม่ละเอียดพอเนี่ยส่วนนั้นอาจจะเสียหายไป แต่ถ้าเราเก็บได้หมดก็ใกล้เคียง นะครับ การคาร์บอนไดออกไซด์แม้แต่กรดกำมะถันไม่มี นะครับ สารประกอบไฮโดรคาร์บอนลดทุกตัวนะครับกลิ่นไอเสียก็เหมือนการประกอบอาหาร บางที่ ไปสาธิตบางที่เขาบอกเหมือนไก่ย่างบางที่เหมือนกับไข่ทอดอะไรแล้วแต่จินตนาการที่ได้รับแล้วแต่
ตอนนั้นให้ผมไปถังหนึ่งผมก็เกรงใจก็เลยใส่ไปก็กล้าๆกลัวๆแต่มันใช้ได้ทุกวันก็ใช้ตลอดเลยไง
เนี่ยอันนี้คือคำยืนยันของผู้ที่ใช้จริงนะครับแต่แค่เครื่องยนต์ระดับ ก่อนเขามาเร็วมานี่ใช้ได้ ทุกอันเลยนะครับทุกชิ้นเลย
ถ้าโตโยต้าวีโก้ใช้ได้ คูโบต้าไม่ต้องกลัว
ครับ คราวนี้ มาดูขั้นต่อไปนะครับเดี๋ยวขออาสาสมัครบริสุทธิ์แล้วคราวนี้ใช้ได้เหมือนกับมาตรฐานเท่ากับใกล้เคียงกับปั๊มของปั๊มน้ำมันเลย นะครับตอนนี้เราใช้ ของกลีเซอรีนเนี่ยจะแข็งตัว ส่วนใหญ่จะแข็งไม่แข็งก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันอาจจะ ปฏิกิริยาตรงเนี้ย จริงๆเนี่ยการทำไบโอดีเซลเนี่ยถ้าตามหลักวิชาการเนี่ยเขาจะต้องหาค่าของ โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับที่จะมาใช้ทำปฏิกิริยา คราวนี้ถ้าประสอนชาวบ้านเนี่ยเฮ้ยอะไรมันคงจะยุ่งยากน่าดูเลยสำหรับชาวบ้านเนี่ย นะครับแต่3 ชั่วโมงหรือทิ้งไว้ข้ามคืนเรา